การขอบคุณท่านผู้ช่วยผบ.ตรครับ เคสนี้เป็นเคสที่ท่านผบ.ตรพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและท่านพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรรวมทั้งท่าน พลเอกธนาชูวงศ์ ได้กำชับมาโดยเฉพาะเลยครับให้ท่านสำราญเป็นหน้าทีม แล้วก็ให้ประสานกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รวมทั้งในส่วนของทหารแล้วก็ในส่วนของฝ่ายปกครองรวมทั้งปส ครับก็สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือจะมีของกลางคือมีทั้ง ยาบ้า เศษเมทแอมเฟตามีนถึง10 กว่าล้านเม็ดรวมทั้งอาวุธปืนนะเครื่องกระสุนปืนอาวุธปืนแล้วก็ สิ่งที่ประกอบในส่วนของอาวุธปืนก็คือมีทั้งปืนเครื่องยิงจรวดนะ RPG แล้วก็เป็นปืน AK47 หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นปืนอาก้ากับแม็กปืนนะแล้วข้อสังเกตคือในเรื่องตรงนี้ที่เรามีการจับกุมได้ตรงนี้เยอะก็มีในส่วนของความเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายานะรวมทั้งความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความมั่นคงคือผู้ที่นำลักลอบนั้น